ยินดีต้อนรับสู่ RoV
กาวินตาเวฟ กอดฟอร์
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
วิ่งเบาๆ วอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
What the fuck? What?
ขอเช็คระยะหน่อย
Oh my god. And God. ถอยไหมเพื่อน แล้วว่านายควรถอยนะ
First blood.
ศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
จบบนนะจบบน
สังเวียนยิ่งใหญ่ก็ยิ่งท้าทาย
เว็บกลางเว็บกลาง มามามาเอาปูเอาปูปู เอาปู
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
ไปเดินบนเดินบน
ฮู้
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่นี่เออเตะเข้าไปดิ สี่สี่ สี่
You have been defeated.
เรียบร้อย เฮียอะไรเนี่ย ตัวไทย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ย
สังเวียนยิ่งใหญ่ก็ยิ่งท้าทาย
เฮ้ย
ศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
เจนเพื่อน
โจมตี ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ขอรีบ ก่อน ไม่รีแม่งแล้วมาไอสัตว์ เล่นแม่งเออ
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
เอามา เอาแม่ง มาลำแล้วมาลำแล้ว
An ally has been defeated.
แบบแล้ว
ลองชิมดิดู
An ally has been defeated.
รวมตัวเตรียมบวก
ขอเช็คระยะหน่อย
เจอตึงหว่ะเฮียเพื่อนเอ้ย
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
เรายังไม่เข้าแต่เรายังไม่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มา ปิดแล้วมันมาได้
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
ถ่ายต่อ มา
You have defeated an enemy.
ขอเช็คระยะหน่อย
มามามา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มาเปิดแมปก่อนเนี่ยแบ็กแมนเอาเรื่อง เล่นแม่งดิไอ้เหี้ยมันมันใครว่า
An ally has been defeated.
มันมาเล่นกันในบ้านเราเนี่ย
รอก่อนกำลังไป
อืมไอ้สัตว์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอเล่นมาปิดหลังได้นะเพื่อน
โจมตี
มึงมาดิมึงมาดิไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อน
An ally has been defeated.
สัตว์ และไอ้เหี้ยโคตร
Enemy double kill!
ฮู้
ว่าเราควรพอก่อน
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Enemy double kill.
เอาเว็บกลางไหมอันละมาเหี้ยบนโดนชิบหายไปก่อน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สังเวียนยิ่งใหญ่ก็ยิ่งท้าทาย
ไปละโอ้สามตัวไม่ไปไอ้เหี้ยไปก็ตาย
Your tower has been destroyed.
แบ็กแมนไปไปไปสอนสอนฟอร์เรนหน่อยสอนฟอร์เรนหน่อย
Slayer has been defeated.
ฟอร์เรนมาฟอร์เรนมา
เลือดนักสู้ในตัวข้ามันพุ่งพล่านสุดๆ
เอาฟ้าดิเอาฟ้ามาดิเอาฟ้ามาดิ
เข้าคุณธรรม
ถอยกำลังไป
ไอ้เหี้ยแม่งลงมาเต็มเลย
ลองชิมดิดู
เร็วๆเพื่อนเร็วๆเร็วๆ
ฮู้นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
ไปไป มันมาได้ตาละได้ตาละ
ถอย
ลองชิมดิดู
ย้อนได้ป้อมนะเล่นต่อเลย
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ลองชิมดิดู
Your tower has been destroyed.
เล่นไหมเล่นไหม
ลอยไปแน่ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
ล้างแล้ว ต้องเลี้ยงยอนไว้อ่ะต้องเลี้ยงยอนต้องเลี้ยงยอน
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
เอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลย
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
เอา เวฟเวฟโดนได้หมด
ฮู้
ล่างนะเพื่อนล่างล่างไอ้เหี้ยเอ้ยแบทแมนอยู่บน
An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
แม่งดิ
Dragon has been defeated.
ลองชิมขอเช็คระยะหน่อย
Enemy onslaught.
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
You have defeated an enemy.
ย้อน ทำไม
Enemy ultimate.
ขอเช็คระยะหน่อย
ย้อนตั้งค่าเลยอย่าตั้งค่าเป็นใกล้สุดเพื่อนตั้งค่าเลยตั้งค่าเลย ตั้งค่าใหม่ตั้งค่าใหม่ ตั้งแล้วเหรอทำไมมันยิงแทงวะ
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว หัวข้างเขาให้
เกมกากเกมกาก เกมกระโหลก
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
เวฟ เวฟกลางมา แบทหายนะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดตาให้รอรอมันขึ้นสัญลักษณ์ก่อน
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
มวยระวังแรดนะ มันอยู่ไหนวะมันเอามังมันเอาคองอยู่มันเอาคองอยู่
ระวัง Dark Slayer ให้ที
โอ้แรดอะ
Slayer has been defeated.
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
แรดอะ
ลองชิมดิดู
Stand a chance. Ascend.
ขอเช็คระยะหน่อย นักสู้ตัวจริง
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เอาแม่งให้หมดอะ
An ally has been
รอ ก่อนเอช
มาดิมา
พี ไม่พร้อม
defeated.
Dragon and Slayer have evolved.
เหี้ย
รวมตัวเตรียมบวก
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
เล่นนะเล่นนะ
You have defeated an enemy.
สวยสวยสวยถือว่ารู้ใจถือว่ารู้ใจ
ขอเช็คระยะหน่อย
แล้วระวังมันหายตัวนะเพื่อน
An ally has been
ลองชิมดิดู
โอ้ my god ชิบหายละฟอเรนกู
defeated.
โดนไขตาย
Enemy onslaught.
เรียบร้อย แล้วดักได้นะเดี๋ยวผมไล่ไปให้เดี๋ยวผมไล่ไปให้
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
Shut down.
รัดกลับเลยรัดกลับเลยถอยเลยถอยเลย
ลองชิมดิดู
สวยสวยสวย เว็บกลางมาต่อนะ
ฮึ
โอเคโอเค
ลองชิมดิดู
ย้อนเรา ของเอ๊ะ
An ally has been defeated.
เจ็บเจ็บ เจ็บจัดเจ็บจัด
Onslaught.
สวยสวยบวกได้นะบวกได้ มามาไฟคลองเลยมาไฟคลองเลย มามาเอาคลองมาเอาคลองมาเอาคลอง เปิดเลยเปิดเลย ไม่ได้ละไฮยาเตะมันมาไม่ได้ละไฮยาเตะมันมา
ฮึ ฮู้ ลองชิมดิดู
เฮียอะไรวะ เออเฮียอะไรมาท่า
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
เฮ้ยฟอเรน ใจเย็น เพื่อน เอาดิเอาไอ้เฮียนั่นดิ
รวมตัวเตรียมบวก
อะไรอ่ะเออนั่นแหละเอาไอ้เฮียนั่นอ่ะ
รวมตัวเตรียมบวก
ย้อนย้อนมามาเอาแม่งดิ มามามา หายแลดโดนแลดแลดแลดหมดแลดหมด โอ้ยคนแรงไอ้เหี้ย
ลองชิมดิดู
เอ๊ะ แบทอยู่ไหนวะ ลองแบทนะเอนโซ เหี้ยเมื่อกี้มันมันหายตัวละ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
เออเออมันเอาคองอยู่ฟอเรนเล่นบนได้ไปไปเคลียร์บนเลยเล่นบนได้
Dark Slayer has
บนเลย
ถอย
been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ขึ้นบนแล้วนะ มันมันขึ้นบนหมดแล้วสวยนั่นแหละวาร์ปเลยวาร์ปเลย
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า ลอยไปได้
An enemy has been defeated.
สวย สวย
ไม่อยากจะเชื่อ
เลยย้อนกลับเลย
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
ควายไม่ได้แดกหรอกไอ้เหี้ย เล่นได้นะ เงินพอๆกันแล้วไฮยาเตะมันโรยตัวเดียวไฮยาเตะ
Bloodbath!
มันโรยตัวเดียว
Tower has been destroyed.
เดี๋ยวเดี๋ยวยืนค้ำไฮยาเตะ โรยตัวเดียวมันโรยตัวเดียว
ขอเช็คระยะหน่อย
มาได้นะ ต้อง
Your team has destroyed a tower.
ลองชิมดิด
ต้องแลต่อยมันอ่ะ
ู
ถอยถอยถอยต้องให้แลต่อยมัน
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
พยายาม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มาซุ่มโจมตีกันเถอะ
สวย มัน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 จะมันจะยกนะมันจะยกนะระวัง
Your team has destroyed a tower.
หมดหมดดงหมดดง
รวมตัวเตรียมบวก
An ally has been
โอ้ย
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
defeated. Your team has destroyed a tower.
เลยเลยเล่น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 
An enemy has been defeated.
พยายามไม่มีมีมานานะไอ้เหี้ยอะไรวะเขาเรียกว่าสตามิน่า
ถอย
ลองชิมดิดู
An ally has been defeated.
โอ้ยเอ้ยแบทมาเก็บงานหมด
An enemy has been defeated.
สวย สองเลย
ยกนี้
Dominating.
สองได้นะเล่นได้เล่นได้ได้พายา
ข้าขอแล้วนะ
Ultimate.
โดนล่างไปล่างไปล่างล่างล่างคลิปเร็วล่างคลิปเร็วล่างคลิปเร็วเพื่อนเพื่อนล่างคลิปเร็ว
เลนดัก ระวังด้วย มาซุ่มโจมตีกันเถอะ
กิกซี่มันเกิดนะ กิกซี่มันเกิด ไปไปกลางแทนไปกลางแทนไปกลางแทน
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
ไม่ได้ละตีเกิด
Shut down.
ถอย
ยอมมาหน่อยยอมมาหน่อยยอมมาหน่อย
Shut down. Enemy double kill.
ยาหลังให้ยาหลัง
An enemy has been defeated.
ถอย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 เราเสียเยอะเราเสียเยอะมาก สี่สี่สองถอยถอยถอย ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ได้ดูหลังเลยเมื่อกี้โดนอะไรกันไม่รู้อะไม่ได้ ไอ้เหี้ยแบทแมนอยู่นี่ไอ้สัตว์
Ultimate.
สังเวียนยิ่งใหญ่ก็ยิ่งท้าทาย
เปิดแมปให้เปิดแมปให้
Shut down.
เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ฮะ มาดิเหี้ยฮะ เหี้ยอะไร ไม่ต่อดิ
นักสู้
Double kill.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ข้าวเนี่ยไปคลองเลยไปคลองเลย
Infinite Slayer has appeared.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
You have defeated an enemy.
Prepare for the final battle.
ไอ้เหี้ย ยอนมาซอยคลองดิ มาไอ้สัสกูจะ ชนแม่งให้กระเด็นเลยเหี้ยมึงมามึงมา นี่แหละสัตว์ นะ สัตว์
Your team has destroyed a tower.
เลือดนักสู้ในตัวข้า
เจ๋งแจ๋วบัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
มันพุ่งพล่านสุดๆ ฮู้
เคลียร์บนหน่อย เอาละใครเขาย่อมานะ อย่าพลาดนะอย่าพลาดนะ
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ ลองชิมดิดู
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด รวมตัว รวมตัว flicker
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
ยังไม่พร้อม
Shut down!
ไม่ได้ว่ะเพื่อน เอ้ยแบ็คแมนแบ็คแมน
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
An enemy has been defeated!
เล่นต่อได้นะเล่นต่อได้นะเล่นต่อได้นะ
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
มาดิ
ขอเช็คระยะหน่อย
คลิปสองตัวนะคลิปสองตัว โดดโดดห้าวิโดดห้าวิ สาม สอง หนึ่ง
ลองชิมดิดู
Your team has destroyed a tower.
ซ้อนหน่อยซ้อนหน่อย เล่นให้ได้นะเล่นให้ได้นะตีป้อมเลยตีป้อม เลย
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
สวย